วันนี้มาติดตามรอยหมูป่าครับผม นี่ครับ อันนี้มันมากิ๋นหญ้า หญ้าก็เป๋นหญ้าคากะ
ครับ กิ๋นหัวหญ้าคา
อ๋อ
มันหวานเหมาะนะพี่วิทย์
กะ อันนี้ฮอยตี๋นบ่คืนเลยนี่ เนาะป้อเนาะ ส่วนมากจะเป๋นหมูป่าได้ เกยมีเจ้าหน้าตี้ปะก่อครับนี่
ปะอยู่ มันก็หล่นนะ
อ๋อ ปะมันก็หล่นหนีอะแต่ โอ้ เขาละ มันผมมากิ๋นหญ้าคา ฮะ 200 กว่าตั๋ว โอ้ ครับ
เว้นนี่ผมกันนี้
อ๋อ อันนี้เป๋นเขตห้ามล่าสัตว์อีกอะครับ
ครับ เขตนี่
อ๋อ
ไก๋จากเจ้าที่ประเทศอะ
อ๋อ แล้วมันลงไปกิ๋นน้ำไหนครับป้อ มันลงไปกิ๋นน้ำไหนครับ เห็น พอแล้ว ปาด พอแล้ว พอโมงนี่
นี่โมงหมูป่าขุดนั่นนี่
ดู
นี่หัวนี่กัน นี่หัวนี่
อ๋อ
นี่ นี่ นี่
หัวหญ้าคานี่นะ ปาดโธ่
นี่เลย
นี่ครับพี่ หัวหญ้าคา
นี่หัวหญ้าคาเนี่ย
โอ้ เนี่ยเอาตี้หมูป่ามันกิ๋น โอ้ มีเหรอ เป๋นยากะ โอ้ เขี้ยวหล่นปักนี่กะ
ว่าจะหวานเนาะ
เห็นแล้ว โอ้ ก็ฮอยหมูป่าครับผม มีก็ฮอยหมูป่า นี่แหมดู ปลาหญ้าคา มากิ๋นหัวหญ้าคา หั้นแหมดู โอ้ โมงนี้ส่ำใหญ่เนาะ โอ้ นี่นะแม่นหมดนี่ โมงนี่แหมครับ ฮอยตี๋นยังมีอยู่ดู
แต่มันนอนนะ หาง หันหางเหรอ
หางมันเป๋นจะไดครับ
เออ อยู่ใต้ๆ อะ
นี่กะ
อยู่คุ้มนะ
อ๋อ จี้
คุ้มจะขาดนักๆ เลย
อ๋อ อ๋อ ปากดึงเอาครับป้อ
อันนี้มันได้เกียร์แก๊บเนาะ
ดู โอ้ นี่เลยครับ ปากลกหญ้าคา ลกเป๋น กิ๋น ดู โอ้
ปากดึง
ดู กิ๋นเป๋นกอเป๋นกอเลยแต่ ดู โมงนี่ซ้ำให้ ดู นี่แหละครับ โมงหมูป่า โอ้ นี่ครับ แต่มันฮ้องว่าหางหมูป่า อ๋อ มันนอนในปื้นนั่นนะครับ โอ้ โอ้
เอาก็แล้วกันของเขา ข้างในจะ
เนี่ย เด่นสแกงกับเพียม
มันนอนปื้นนั่นก็ครับ
ปื้นแล้วขุดขุมเลยกะ
โอ้
โมงกับเตาถ่านนี่กะ
โอ้ ขุดขุมแล้วก็นี่ปกครอบ
เออ ปกครอบ
มันก็จ่างไถคาเนาะ
เออ เรื่องลูกมันมาจากเนี่ยเหรอ
โอ้ ปะหำแล้วครับ ซุ่มหมูป่า นี่ครับป้อ โอ้ มันคดกั๋นอี้เลยเนาะ แล้วก็มันเจาะขุดฮูตังปื้นได้
ครับ ขุดดินน่ะ ดิน
อ๋อ
ก็อยู่ลุ่มเลย